มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับผม โอ้ยมึงไงครับผม โอ้พี่น้อง นี่ครับผมปลาหมึกครับย่างปลาหมึกครับพี่น้อง ย่างเป็นตัวโตเลยครับผม ครับ โอ้ย โอ้หอมแห้งพี่น้อง อ่ะกินน้ำจิ้มพี่น้อง อืม ราดเลยครับผม นี่ ชึบอืม มาละพี่น้องมาละ ตาพี่น้องโอ้ยผม พี่น้อง หั่นเป็นแว่นๆเลยครับผม พี่น้องโอ้ยปลาหมึกย่างปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับผม นี่ เอาละครับ สุดยอดเลยครับผม กับบรรยากาศพี่น้อง อยู่ริมน้ำพี่น้อง นี่ บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเนาะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆครับผมมื้อนี้ครับ โอ้ มาครับมา แซ่บบ่ครับผม มาพี่น้องมา อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืมไข่ปลาหมึกพี่น้อง แซ่บแห้งพี่น้องกับบรรยากาศเย็นๆครับผม เดี๋ยวมา อืม อืม เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง อืม อืม ยั่วๆเลยครับผม อืม มามานะกินน้ำจิ้มจักหน่อยครับพี่น้อง อืมจิ้มพี่น้อง อืม สุดยอดเลยพี่น้องหอมครับผม อืม อืม นี่ดีกว่าครับผม อืม เดี๋ยวบีให้พี่น้องมึงครับผม พี่น้อง ไข่ปลาหมึกครับผมไข่ปลาหมึก อืม ไข่ปลาหมึกยั่วๆเลยครับผม มา อืม อร่อยมาก อืม อืม อร่อยครับผม อืม หอมหอมแห้ง เอาครับพี่น้องคลิปนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมพามากินหยังกดติดตามมาได้ครับผม บ๊ายบาย